มีใครเคยรู้จักรถรุ่นนี้บ้างไหมครับ ที่ตอนนี้ราคาไปไกลกว่า 2 ล้านถึง 4 ล้านบาทแล้วนะครับที่บ้านเรา ซึ่งรุ่นนี้ก็คือ Toyota AE86 จากหนังและการ์ตูนดังจาก Initial D นะครับ และด้วยความที่ว่ารถคันนี้ขึ้นแท่นคลาสสิกแล้วก็ดังนะครับ ทุกคนต้องการที่จะอยากได้รถคันนี้อย่างมากมายเลยนะครับทั่วโลกเลย และในช่วงที่ผ่านมานะครับทุกท่านอาจจะได้เห็นภาพกระดองรถเจ้า AE86 แบบนี้ผ่านตามมาบ้างในโซเชียลนะครับ เพราะว่ามีบริษัทจีนครับหัวใสได้ก๊อปปี้ครับกระดองรถแบบนี้อาจจะทำผ่านตัวสแกน 3 มิตินะครับแล้วก็ออกแบบให้ผลิตภัณฑ์เขาออกมาเป็นรถแบบนี้เพื่อที่จะมาประกอบเป็นรถ AE86 ที่ราคาแสนแพงนั่นเอง เหมือนใครที่ไม่สามารถที่จะมีเงินซื้อได้ในราคา 2 3 4 ล้านเนี่ยก็ทำแบบนี้แทนครับที่เขาตั้งราคาขายอยู่ที่ประมาณ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นเองครับถึงตรงนี้ครับทาง Logistic Man ต้องบอกทุกท่านว่าใจเย็นๆนะครับแบบนี้ เพราะว่าทาง Logistic Man ได้มีการเช็คกับทางทีม Shipping Specialist แล้วเนี่ยหรือว่าผู้ชำนาญการด้านศุลกากรนะครับเขาบอกว่าการนำเข้ารถแบบนี้เป็นอะไรที่ยังไม่ถูกกฎหมายครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นรถตัวถังจากโรงงานหากนำเข้ามานะครับก็ไม่สามารถที่จะจดทะเบียนได้เพราะว่าไม่มีเลข VIN number หรือว่ารหัสตัวถังของโรงงานต่างๆนั่นเองนะครับเพราะว่าโรงงานรถยนต์จริงๆที่เขาผลิตตัวถังเนี่ยเขาต้องขออนุญาตแล้วก็ทดสอบความปลอดภัย มีการผ่านการทดสอบจากวิศวกรต่างๆนะครับซึ่งจากที่กล่าวมาทั้งหมดครับจะไปเกี่ยวข้องกับกฎหมายศุลกากร แล้วก็กฎหมายกรมการขนส่งของประเทศไทยเรานั่นเองนะครับแต่ในอนาคตครับหากมีการเปลี่ยนแปลงบริบทกฎหมายต่างๆ ก็อาจจะทำได้ก็ได้นะครับแต่ก็ต้องดูภาพรวมว่ามีผลดีผลเสียต่อประเทศไทยอย่างไรบ้างนะครับและนี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆที่น่าสนใจจากทาง Logistic Man นะครับก่อนจากไปวันนี้ครับ Logistic Man มีงานสุดยอดสัมมนาที่จะมาแนะนำทุกท่านได้รับชมกันนะครับ Drive to 2025 Thailand Logistics Trend นะครับ เตรียมความพร้อมอย่างถูกต้องเพื่อที่ดำเนินธุรกิจอย่างมั่นใจและมีประสิทธิภาพนะครับในวงการโลจิสติกเราใครสนใจอย่าลืมสแกน QR Code ด้านบนได้เลยครับ มีสิทธิพิเศษมากมายพร้อมรอคุณอยู่ในงานนะครับ และใครชอบคลิปดีๆอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กด Follow ให้กับ Logistic Man ด้วยนะครับ สวัสดีครับ